อ่า ต่อไปใบงานสุดท้ายของอาทิตย์ที่แล้วที่ครูให้ไปนะคะ ใบงานนี้คือการคูณจำนวนคละด้วยจำนวนคละ วิธีการเริ่มต้น หนึ่ง นะคะ หนึ่ง นักเรียนจะต้องแปลงจำนวนคละเหล่านี้ให้เป็นเศษเกิน แปลงอย่างไร เอาดูอันแรกนะ จำนวนเต็ม สี่ เศษหนึ่งส่วนสาม นักเรียนจะต้องเอา สามคูณสี่แล้วบวกหนึ่ง คูณล่างบวกบน คูณล่างบวกบนแบบนี้นะคะ อ่า ลองดูนะ เดี๋ยวครูเขียนไว้ให้นะ คูณ สาม สี่ สิบสอง ลูก สิบสอง บวกหนึ่ง เป็น สิบสาม ก็ใส่ไว้ลูก เศษ สิบสาม ส่วนเหมือนเดิมคือส่วนเลขสามนะลูกนะ เอาลงมา คูณ ต่อไป คูณล่างบวกบน สอง สี่ เป็นแปด แปด บวกหนึ่ง เป็นเก้าลูก ก็จะได้เศษเก้าส่วนสอง คราวนี้นักเรียนก็ดู พิจารณาเหมือนเดิมกับใบงานที่แล้วว่า เอ๊ะ แนวตั้งหารได้ไหม ไม่ได้ ทะแยงได้ไหมนี่ ทะแยงน่าจะได้ ได้ตัวไหนลูก นี่ได้ตัวนี้ค่ะ นะ อ้าว ก็ตัดเลยลูก ตัดเลยนะคะ เอาแม่สามตัด สามกับเก้าเนาะ สาม หนึ่ง เป็นสาม สาม สาม เป็นเก้า อ่า โอเค ชึบ เสร็จแล้ว เขียนลูก เทอมแรก เศษสิบสามส่วนหนึ่ง คูณกับเศษสามส่วนสอง มันไม่ตัดไม่ได้แล้วลูก ตัดกันไม่ได้เลยนี่ ตัดกันไม่ได้ ถ้าตัดไม่ได้เอาเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน สิบสามคูณสามได้สามสิบเก้า หนึ่งคูณสองได้สอง อ่า มันเป็นจำ มันเป็นอะไรเนี่ย เป็นเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคละ เอามาทำด้านข้างนะจ๊ะ อ้าว สามสิบเก้าหารด้วยสอง สองอะไรได้สาม สอง หนึ่งเป็นสอง เหลือเศษหนึ่ง ชักเก้าลงมา สองอะไรได้สิบเก้า สองเก้า สิบแปดลูก เหลือเศษหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้จำนวนเต็ม สิบเก้า เศษหนึ่งส่วนสอง เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ต่อไป ข้อต่อไปเหมือนเดิม คูณล่างบวกบน คูณล่างบวกบน ห้า สอง เป็นสิบเนาะ ห้า สอง เป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ ใส่ โอ้ย ผิดสี เอาใหม่ เป็นสิบสี่นะคะลูก อ่า สิบสี่ ส่วนห้า ห้ามาจากไหนลูก ห้ามาจากตรงนี้เนาะ เหมือนเดิม เขียนเหมือนเดิมนะคะ คูณ อ้าว คูณ ฝั่งนี้ลูก เทอมที่สอง คูณล่างบวกบน อ่ะ สาม สอง เป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะคะ หกบวกสองเป็นแปด ก็จะได้เศษแปดส่วนสาม พิจารณาจ้ะ ตัดกันได้ไหม นี่ แนวตั้งก่อนลูก แนวตั้ง ไม่ได้ แนว ทะแยงได้ไหม ไม่ได้ อ้าว ต้องเอา สิบสี่คูณแปด ถ้าหนูคิดในใจไม่ได้หนูก็เอาออกมาตั้งเนาะ สิบสี่คูณแปดได้เท่าไหร่ อ่า ออกมาตั้ง ขออนุญาตนะคะ เอาคนละสีก็แล้วกัน อ่า สิบสี่ คูณแปด แปดสี่ สามสิบสอง แปดหนึ่งเป็นแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดนะคะ ได้หนึ่งร้อยสิบสองนะ หนูก็เขียนลงไป หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนสามห้า สิบห้า โอ้ มันเป็นแบบนี้อีกแล้ว ทำไง มันเป็นเศษเกิน ลูกก็ต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ ถูกต้อง จำนวนคละ เนาะ อ่ะ ชึบ ตั้งหารเหมือนเดิมลูก หนึ่ง หนึ่ง สอง สิบห้า อ่ะ สิบห้า คิด สิบห้า อะไรได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ใกล้เคียงที่สุดเลย เอ่อ อะไรดี ลองก่อนเนาะ อืม ถ้าสิบห้า คูณห้า ห้าห้า ยี่สิบห้า ห้าหนึ่งเป็นห้าเป็นเจ็ดสิบห้า ยังไม่ถึง อ่ะ สิบห้า คูณ เจ็ด อ่ะ เจ็ดห้า สามสิบห้า ห้า เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดเป็นร้อยห้า เกือบได้แล้ว อ่ะ ลองใหม่ อ่ะ สิบห้า คูณแปด อ่ะ แปดห้า สี่สิบ แปดหนึ่งเป็นแปด บวกสี่เป็นร้อยยี่สิบ เกินไหม เกิน นี่เราได้ละ เราได้ นี่ ตัวนี้ลูก อ้าว สิบห้า เจ็ด สิบห้า เจ็ด เป็นร้อยห้า ลบกัน ได้อะไรลูก ได้ เจ็ด นะ เสร็จแล้ว อ่า มาเขียนกัน จำนวนเต็ม เอาตรงนี้มาเขียนนะจ๊ะ จำนวนเต็ม เจ็ด เขียนตรงนี้ จำนวนเต็ม เจ็ด เศษ นี่คือเศษลูก เอาขึ้นใส่ตรงนี้ เศษ เจ็ด ส่วน นี่ส่วน ใส่ตรงนี้ ตอบแล้วจ้ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้ออีกแล้ว ผ่านไป ต่อไปดูข้อสี่เนาะ เหมือนเดิมลูก คูณล่างบวกบน ทำไว้สองฝั่งเลย คูณล่างบวกบน สามห้า สิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด เศษสิบแปดส่วนห้า คูณด้วย สองสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เศษเก้าส่วนสอง อ้าว พิจารณาแนวตั้งตัดกันได้หรือไม่ ไม่ได้ แนวทะแยงได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ล่ะได้ไหม โอ้ อันนี้ได้นะคะ เอาแม่สองไงลูก สองหนึ่งเป็นสอง สองเก้าสิบแปดนะคะ อ่า เอาเทอมนี้มาเขียนเทอมแรกเทอมหน้านะคะ ก็จะเป็นเศษเก้าส่วนห้า คูณกับเศษเก้าส่วนหนึ่ง ก็จะได้ เก้าเก้าเท่าไหร่ล่ะลูก อันนี้ตัดกันไม่ได้แล้วเนาะ ก็เอาเก้ามาคูณเก้า เศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดนะคะ แปดสิบเอ็ดส่วนห้า ทำไงต่อ มันเป็นเศษเกินต้องทำเป็นจำนวนค่ะ อ้าว ตั้งอีกแล้ว แปดสิบเอ็ดส่วนห้า ห้าได้ได้แปด ห้าหนึ่งเป็นห้า ลบเหลือสาม ชักหนึ่งลงมา ห้าอะไรได้สามสิบเอ็ด ห้าหกสามสิบลูก เหลือเศษหนึ่ง อ้าว ได้จำนวนเต็ม นี่จำนวนเต็มลูก จำนวนเต็ม สิบหก เศษลูก นี่ นี่คือเศษนะ เศษหนึ่ง ส่วน ตัวนี้คือส่วนลูก ส่วนห้า เสร็จแล้ว เออ สี่ข้อละ เหมือนเดิมลูก ทำไปเรื่อยๆ ทำลักษณะอย่างนี้เนาะ อ่ะ ครูทำให้ถึงข้อห้าเนาะ อันนี้เนาะ อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ คูณล่างบวกบน คูณล่างบวกบน อ่ะ เป็นยังไงลูก สามสี่สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม เศษสิบสามส่วนสี่ คูณกับ สองสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เศษเก้าส่วนสอง พิจารณาตัดกันได้ไหม No way ไม่ได้สักทางทั้งแนวตั้งและทะแยง เพราะฉะนั้นหนูต้องเอามาคูณกัน เอาอะไรคูณกันล่ะ ก็เอาเศษคูณเศษ เอาส่วนคูณส่วนไงลูก อ่ะ อุ้ย อ่ะ สิบสามคูณเก้า สิบสามคูณเก้า เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าหนึ่งเป็นเก้าบวกสอง เป็นสิบเอ็ดลูก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วน นี่ สี่สองเป็นแปด อ้าว เป็นแบบนี้แล้วทำไงต่อ มันเป็นเศษเกินลูกต้องทำให้เป็นจำนวนคละถูกต้อง อ้าวเลื่อนลงมานะคะ ชื่อ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหารด้วยแปด แปดอะไรได้สิบเอ็ด แปดหนึ่งเป็นแปด แปด ลบ สิบเอ็ดลบด้วยแปดเหลือสาม ชักเจ็ดลงมา แปดอะไรได้สามสิบเจ็ด แปดสี่ สามสิบสองลูก ลบกันเหลือห้า อ้าว ได้แล้ว จำนวนเต็มคือตัวนี้ เท่าไหร่ลูก สิบสี่เนาะ สิบสี่ เศษ นี่คือเศษ เศษอะไรลูก เศษห้า ส่วนล่ะคะ นี่ตัวส่วนอยู่นี่ ส่วนแปดลูก เสร็จแล้วค่ะ อ้าว ที่เหลือลูกๆลองทำเองนะ นะคะ นะคะ สามารถทดได้นะลูกนะ ทดด้านหลังหรือทดด้านข้างแบบครูนี่ก็เลย เลยก็ได้ ทำได้เลยเนาะ ตกแต่งมาให้สวยงามด้วยนะจ๊ะ อ่ะ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ